สวัสดีครับ ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search C A R R O Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสองครับ แต่ถ้าพูดถึงรถในยุค เก้าสิบ วันนี้ผมจะมีรถรุ่นหนึ่งเอามาแนะนำ รถรุ่นนี้ครับ ในสมัยนั้นถือว่าเป็นรถหรูและเป็นรถแรงมาก จนมาถึงในปัจจุบัน ราคาตอนนี้มันอยู่เริ่มต้นที่หลักหมื่นแล้วครับ มาพบกับเทคโนโลยีอากาศยาน Saab 95 อย่างที่เคยคุยกันไว้นะครับ ผมชอบรถค่ายนี้เป็นการส่วนตัว ก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยรีวิวตัว เก้าพัน ไปแล้ว วันนี้มาลองดูตัว 95 บ้าง ว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน Saab 95 เป็นรถในกลุ่ม Large Car หรือ E segment ของทางค่าย Saab ซึ่งเป็นผู้ผลิตที่มาจากประเทศสวีเดน โดยพื้นฐานของ Saab เนี่ยเดิมทีเขาเป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับอากาศยานครับ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ ที่อาจจะกล่าวได้ว่ามันเหนือกว่ารถค่ายอื่น โดยทาง Saab ได้เอาสิ่งที่ตัวเองถนัดเกี่ยวกับเรื่องทางอากาศยาน เอามาผลิตและพัฒนาทำรถยนต์ขายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องวัสดุเทคโนโลยีอากาศพลศาสตร์ ทุกอย่างมาครบหมด ต้องถือว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ตั้งใจทำและตั้งใจผลิตออกมา เพื่อให้มันเป็นสุดยอดของรถยนต์ในยุคนั้น Saab 95 เริ่มผลิตและจัดจำหน่ายตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คอนเซปต์ของมันก็คือเอาสุดยอดเทคโนโลยีทางอากาศยาน มาใส่ลงในรถ เกี่ยวกับเรื่องของระบบความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นตัววัสดุโลหะที่เป็นสเปคเดียวกันกับ Volvo ที่หลายคนบอกเลยว่ามันแข็งมาก และเป็นโลหะตัวเดียวกันกับที่เอาไว้ทำเครื่องบิน ในเรื่องของการออกแบบ cockpit หรือว่าห้องโดยสารเนี่ยก็เอาจากความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบ cockpit ของเครื่องบินเอามาทำครับ หลายๆคนเลยบอกว่าเวลานั่งขับ Saab แล้วเหมือนกับกำลังนั่งขับเครื่องบินอยู่ แต่ถึงแม้มันจะดีแค่ไหน มันก็ถูกเลิกผลิตไปในปี สองพันสิบสอง ครับ จบตำนานของเจ้า Saab 95 ด้วยแค่ สอง gen gen ที่ หนึ่ง มันอยู่ในปีช่วง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึงปี สองพันสิบ ชื่อรหัสก็คือ YS สาม อี สำหรับ gen ที่ สอง อยู่ในช่วงสั้นๆครับ แค่ สอง ปีเท่านั้น ตั้งแต่ปี สองพันสิบ จนถึงปี สองพันสิบสอง ชื่อรหัสก็คือ YS สาม จี ในบ้านเรา บริษัทออโต้เทคนิคเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย ในบ้านเรา Saab จะมีอยู่แค่ สี่ รุ่นเท่านั้นนะครับ เรียกง่ายๆว่าเป็น สี่ ซีรีส์แล้วกัน ตัวแรกก็คือ Saab เก้าพัน ตัวที่สอง Saab เก้าร้อย ตัวที่สาม Saab เก้าสิบห้า และตัวที่สี่ Saab เก้าสิบสาม จากนั้นในบ้านเราก็ไม่มีเอาเข้ามาขายอีก รถในก๊วนลุงที่เอามารีวิววันนี้ คือ Saab เก้าสิบห้า สองจุดสาม ที ตัวนี้เป็นแบบ Turbo Light และรถคันนี้ครับเป็นรถในปี สองพัน นะจ๊ะ Millennium มันเป็นรถ gen ที่หนึ่งนะครับ ชื่อรหัสอย่างที่บอกไปก็คือ YS สาม อี คันนี้ถ้าใครสนใจอยากจะเอาไปสนุกต่อทักส่วนตัวมานะครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ก่อนอื่นมาดูเลเบลกันก่อนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบเครื่องวางหน้าขับสองขับหน้า ตัวระบบส่งกำลังเป็นโซ่ครับ เครื่องยนต์มีขนาด สองจุดสาม ลิตร รหัส บี สอง สาม ห้า อี สี่ สูบเรียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ตัวระบบเนี่ยเป็นระบบ Direct Injection นะครับ พร้อมด้วยกับเทอร์โบ เกียร์ออโต้เนี่ยจะเป็นแบบ สี่ สปีดของ ไอซินรหัส ห้าศูนย์ สี่สอง แอล อี มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด ถึง เก้าจุดสาม วิ top speed ได้ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาด สิบ เมตรครับ ช่วงล่างเป็นระบบ coil spring ทั้ง สี่ ล้อ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ พ่วงด้วยระบบ เอ บี เอส ที ซี เอส บี เอ และ อี บี เอ ล้อติดรถมีอยู่ สอง ขนาด ขนาดแรกเนี่ยจะเป็นขนาด สิบหก นิ้ว ยางติดรถจะเป็น สอง หนึ่ง ห้า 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 สิบหกส่วนอีกขนาดหนึ่งก็คือขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ยางจะเป็น สอง หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สิบเจ็ด ตัวซุ้มล้อเนี่ยมันจะแตกต่างจากค่ายอื่นนะ เขาจะบอกมาแค่ว่าล้อรถรุ่นนี้สามารถใส่ยางหน้ากว้างได้ ห้ามเกิน หกจุดห้า นิ้ว จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ที่จะให้ดูเพิ่มเติมนะครับ ก็คือว่า Saab เนี่ยมันเป็นรถที่ออกแบบโดยคำนึงถึงหลักอากาศพลศาสตร์ค่อนข้างมาก อย่างแรกที่เราสังเกตเห็นก็คือ ตัวรถเนี่ยท้องมันจะไม่เรียบเท่ากันตลอดนะ มันจะโค้งตรงกลางครับ สมัยก่อนนะเขาชอบแซวว่าเป็นรถที่ไปขึ้นลูกระนาดแล้วโดนกระแทกมา มันเลยโค้งตรงกลาง อย่างที่สองลักษณะของประตูจะเห็นว่าชายบันไดเนี่ยมันจะเว้าเข้าไปด้านในนะครับ และขอบประตูเนี่ยมันจะอยู่ด้านนอก เป็นการหลบนะครับ จุดเด่นของ Saab จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับ หลังคาสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโล และน้ำหนักตัวรถมันมีขนาดถึง หนึ่งจุดห้า ตันครับ โครงสร้างเป็นแบบขึ้นรูปชั้นเดียว Unibody หรือว่า Monocoque ส่วนแพลตฟอร์มนั้นมันใช้แพลตฟอร์ม จี เอ็ม สองพันเก้า ครับ ถังน้ำมันมีขนาด เจ็ดสิบ ลิตร ตามสเปคจากโรงงานเนี่ยมันใช้น้ำมัน 95 แต่มีหลายๆคนเหมือนกันที่เอาไปใช้ อี ยี่สิบ อันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับว่าผมไม่เคยใช้ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วใช้ อี ยี่สิบ คอมเมนต์บอกด้วยครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูภายในมาดูกุญแจกันก่อนครับ เยินๆตามสภาพแต่นี่กุญแจเดิมนะเป็นแบบนี้ กระจกทุกบานจะต้องมีโลโก้แบบนี้นะ คันนี้กระจกหน้าเคยเปลี่ยนมาแล้ว ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ ที่เปิดฝาท้ายที่เปิดฝาถังน้ำมัน ที่ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา และเกี่ยวกับเรื่องของวัสดุภายใน อันนี้ต้องบอกเลยว่าอย่างหนึ่งเป็นการเสียค่าโง่ของผมนะ ตอนที่เอารถคันนี้ไปเก็บสีทำให้มันเนี้ยบขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ช่างเผลอไปแกะครับ พอแกะปุ๊บเนี่ยกรอบแตกไปหมดเลย วัสดุจะเป็นแบบ soft touch ตรงกลางแผงประตูและที่พักแขนเนี่ยหุ้มด้วยผ้าสักหลาด ตัวมือจับก็จะเป็นยาง ตัวนี้ก็ลอกบ่อยนะครับ หลายๆคันก็เป็น คันนี้ก็มีอาการเนี่ยมีรอยลองนิดๆนิดๆเห็นไหมครับ ช่องเก็บของมีขนาดเล็ก และรถสมัยนั้นยังไม่ได้คำนึงถึงที่วางแก้วน้ำเท่าไหร่ครับ มีไฟ welcome light หรือว่า ground light ที่ประตูทั้งสี่บานครับ กระจกมองข้างเป็นแบบสองเลนซ้อนกัน เพื่อเพิ่มให้มุมมองมันกว้างขึ้น เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทาง และมีตัวหนุนหลังให้ด้วยนะนี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ข้อเสียของ Saab เนี่ยครับ ภายในแตกทั้งนั้นเลย จากบนลงล่างไฟตัดหมอกที่ปรับระดับสูงต่ำไฟหน้า สวิตช์เปิดปิดไฟหน้า ไฟตัดหมอก แล้วก็ตัวนี้เป็น dim แสงครับ ช่องแอร์ขนาดใหญ่ พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านหุ้มหนัง ทางด้านซ้ายและด้านขวาเกี่ยวกับวิทยุทั้งนั้นเลยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเป็น seek ด้านขวาเป็น volume ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านซ้าย ก้านที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านขวา มันสามารถปรับได้สามระดับครับ เรือนไมล์แบ่งออกเป็นสามหน้าจอหลักๆ จากซ้ายไปขวา วัดรอบ ด้านล่างเป็นไมล์รวม คันนี้เกือบ สี่แสนโลแล้วครับ สามแสนเก้าหมื่น แปดพันหกร้อยห้าสิบแปด ตรงกลางไมล์ความเร็ว ไมล์คันนี้ถึง สองร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นแสดงว่าคันนี้ต้องวิ่งได้เกิน สองร้อย กว่าแน่นอน ถัดมาบอกตำแหน่งเกียร์ อุณหภูมิน้ำ และน้ำมันครับ แดชบอร์ดโดยรวมออกแนวสไตล์คลาสสิกครับ ก็บอกไม่ถูกนะว่ามันหรูไหม แต่สำหรับผมเนี่ย ผมมองว่ามันออกแนวคลาสสิกมากกว่า คอนโซลกลางองศาเอนเข้าหาผู้ขับขี่ เวลานั่งครับ ความรู้สึกมันจะเหมือนนั่งอยู่ใน cockpit ของเครื่องบิน ตัววัสดุจะเป็น soft touch ครับ จับแล้วสัมผัสแล้วให้ความรู้สึกที่ดี เป็น soft touch ทั้งตัวเลยนะ ยกเว้นตรงลายไม้นี่แหละ ด้านบนเป็นช่องแอร์ขนาดใหญ่ แต่ลักษณะอาจจะแปลกตากว่ารถคันอื่นนะ ช่องแอร์รถคันนี้ไม่มีอันไหนที่เหมือนกันเลย แต่เป็นแบบมาตรฐานสี่ช่องนะ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะแปลกกว่าชาวบ้านนะ เวลากดมันเด้งออกทำงาน กดเข้าแล้วหยุด วิทยุสมัยนั้นเนี่ยถือว่าให้มาจัดเต็มนะ ซีดี เทป แล้วก็วิทยุได้ด้วย อันนี้คือที่วางแก้ว เดี๋ยวทำให้ดูครับว่ามันใช้ยังไง เจ๋งมาก แฟบมันสามารถใส่แก้วน้ำได้ขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ มากกว่านั้นใส่ไม่ได้ครับ น้ำอัดลมกระป๋อง กาแฟกระป๋องใส่ได้ ขวดน้ำห้าร้อยซีซีใส่ได้ครับ แอร์เป็นแบบมือบิด แต่มันให้เป็นแบบควบคุมโซนครับ ได้สองโซน อันเนี้ยในสมัยนั้นต้องถือว่าล้ำมากนะ พัดลมปรับได้สี่ระดับ ฟังก์ชันการทำงาน อันนี้ตามปกติ ไล่ฝ้าหลัง แอร์คอมเพรสเซอร์ อากาศหมุนเวียนภายในภายนอก ที่จุดบุหรี่มีมาให้หนึ่งอันครับ ด้านล่าง เป็นที่เขี่ยบุหรี่ เกียร์จะเป็นแบบอัตโนมัติ สี่ สปีด มีโหมดสปอร์ตให้เล่นด้วย นี่ครับ ปุ่มโหมดสปอร์ตอยู่ตรงกลาง และมันจะมีฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งก็คือ W นะครับ ตัวนี้ก็คือ Winter ไว้ออกตัวในพื้นที่ลื่น ด้านข้างดูจากสัญลักษณ์ คงจะพอเดากันออกนะครับ ว่ามันคือ Central Lock สิ่งที่ดูแตกต่างจากรถคันอื่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงคอนโซลกลางครับ สวิตช์สตาร์ทกุญแจอยู่ตรงนี้ ทุกวันนี้เวลาผมใช้งานรถคันนี้ผมยังเหวอบ่อยๆอยู่เลย สวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสี่บาน ล็อกกระจก ด้านบนจะเป็นช่องใส่เหรียญไว้สำหรับขึ้นทางด่วนสมัยก่อน เบรกมือจะเป็นแบบหุ้มด้วยหนัง จริงๆแล้วเนี่ยตัวคอนโซลเนี่ยมันไม่ได้ถูกย้ายนะครับ ธรรมดารถมันเกิดในยุโรปเนาะมันขับทางด้านซ้าย เวลาบิดพวงกุญแจเนี่ยเวลาที่อยู่พวงมาลัยขวามันไม่ค่อยถนัดครับ แต่ในลักษณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณไปนั่งทางด้านซ้าย แล้วคุณบิดกุญแจตำแหน่งนี้จะถนัดมาก ตรงนี้ในความเป็นจริงมันต้องสลับกันครับ ที่พักแขนหุ้มด้วยหนังบุนวม ความรู้สึกเนี่ยนิ่มดีครับ สัมผัสที่ได้เนี่ยดีมาก และเป็นหนังแท้ด้วย ที่สำคัญมันเลื่อนได้ครับ เลื่อนได้ห้าระดับเพื่อให้เราสะดวกต่อการใช้งาน ด้านในเป็นเกจใส่ของขนาดใหญ่พอสมควร ตอนนี้เอาไว้ใส่ จี พี เอส ครับ ตำแหน่งของเกียร์ เนื่องจากว่าที่พักแขนมันเลื่อนได้ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีปัญหาเลย สบายมาก ถุงลมมีมาให้แค่ลูกเดียวครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสง ไฟ ไฟส่องแผนที่คืออันนี้ครับ ส่วนตัวนี้คือไฟสำหรับห้องโดยสารหรือแผงประตู สำหรับตรงนี้เป็นตำแหน่งที่บอกว่าเราคาดเบลต์หรือเปล่า มันจะมีไฟเตือน ม่านบังแดด ผมว่าเป็นจุดที่ดีจุดหนึ่งของรถคันนี้ครับ ม่านบังแดดมีสองอัน ครับ ภายใน นี่ มีให้ทั้งสองบานนะครับ เก๊ใส่ของมีขนาดใหญ่ครับ แล้วก็ลึกมากด้วย ด้านในมีไฟส่องสว่างให้ด้วย และตัวพื้นผิวมันจะเป็นยางครับ เบาะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับ อันนี้ชอบชอบ นั่งก็สบายเลย อุ้มกระชับ แต่มันไม่บีบตัวครับ ตัวไม่แน่น แต่นั่งสบายนั่งดีมาก อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมาก หัวหมอนครับ โคตรดีอะปรับได้ทั้งหมด ห้า ระดับ ตำแหน่งหัวหมอนดีมากครับ เวลานั่งขับเนี่ย มันรับกับศีรษะพอดีสบายมาก อันนี้เจ๋งครับ ออกแบบได้ดีจริงๆ เบาะที่นั่งด้านข้างคนขับ ก็เป็นไฟฟ้าครับ สามารถปรับได้แปดทิศทาง แต่ไม่มีหนุนหลังให้นะ ตำแหน่งในการนั่งเบาะแถวสอง สบายอ่ะ เพราะว่ามันสามารถยกขึ้นยกลงได้ด้วยครับ มันปรับได้หลายอย่าง เลกรูม โห เหลือเยอะมากอ่ะ เกือบเกือบสองกำปั้นเลย เหยียดขาก็สบาย ประตูทั้งสี่บานกว้างมาก เข้าออกสะดวกครับ เฮดรูม ตรงประตูดีมากครับ ขึ้นลงสะดวก เห็นปะหัวไม่ติด เบาะแถวสอง เหมือนนั่งโซฟาอยู่บ้านเลย โคตรดีครับ บอกเลยว่าดีมาก นั่งสบาย นั่งเต็มก้น ไม่อึดอัด ไม่กดท้อง ความรู้สึกในการนั่งเหมือนนั่งโซฟาอยู่บ้านจริงๆ โอบกระชับ เลกรูม มีพื้นที่ประมาณหนึ่งกำปั้นกับอีกสามนิ้ว ที่สำคัญพื้นที่วางขา เยอะมาก เหยียดได้สุดเลยครับ เวลานั่งทางไกลยาวๆสบายมาก รถคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่เจ้าลูกชายผมชอบมาก เพราะเวลานั่งเนี่ย เด็กจะนั่งด้านหลังอยู่แล้ว แล้วเวลามันนั่งหลังทีไร มันชอบหลับครับ เฮดรูม กำปั้นไก่อีกสี่นิ้ว เยอะมากอะ หัวหมอนของเบาะแถวสอง ส่วนตัวผิดหวังนิดนึงครับ มันพับได้ดีแต่เวลากางขึ้นมาเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะปรับมาด้านหน้าได้ แต่ไม่ได้นะ ได้แค่นี้ เวลาในการใช้งานจริงๆเนี่ย เป็นลักษณะนี้ครับ ก็เลยดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ที่พักแขนเบาะแถวสอง ใหญ่มาก โอ้โห อลังการงานสร้างครับ และข้างใน ด้านในมีถาดวางของ ตรงนี้ครับ เป็นพื้นยางกันลื่น และมีที่วางแก้วตรงนี้ครับ นี่ มันสามารถใส่แก้วขนาด สามสิบ และ สามสิบสอง ออนได้ครับ แต่ใส่ได้แค่ใบเดียวนะ ถ้าตรงนี้ใส่แก้วขนาด สามสิบ ถึง สามสิบสอง ออน ตรงนี้จะใส่แก้วได้ใหญ่ที่สุดแค่ ยี่สิบสอง ออนเท่านั้น เพราะว่ามันติดพื้นที่ด้านบนครับ ด้านหลังที่พักแขน จะเป็นช่องสำหรับไว้ให้เปิดหยิบของที่ฝากระโปรงท้ายด้วยครับ นี่เห็นไหม คอนโซลกลางด้านหลังเบาะแถวสอง จะมีช่องแอร์ให้ด้วยครับ เพิ่มความสุนทรีในการนั่งรถในทางไกลๆ ด้านล่างจะมีที่จุดบุหรี่มาให้ เป็น ดี ซี Outlet ที่นั่งตำแหน่งที่ห้า เบาะนั่งสบายดีครับ พนักพิงด้านหลังก็โอเค แต่ไม่มีพื้นที่วางขาเป็นของตัวเอง เพราะมันติดคอนโซลกลาง จะต้องแชร์พื้นที่กับที่นั่งตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่สี่ และไม่มีหัวหมอนให้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมาะสำหรับเด็กกับคนตัวเล็กๆเท่านั้น ที่ด้านหลังเบาะแถวที่หนึ่งเนี่ยจะมีช่องใส่ของมาให้ทั้งสองใบเลยครับ ที่เสา บี ทั้งสองข้าง จะมีช่องใส่ของมาให้ด้วยครับ เอาไว้ใส่โทรศัพท์หรือของกระจุกกระจิกก็ได้ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้สองวิธี วิธีแรกก็คือที่กุญแจรีโมท วิธีที่สอง สวิตช์เปิดที่บานประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมีขนาด ห้าร้อยสี่สิบห้า ลิตร ถือว่าใหญ่มากนะ ถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่สามารถใส่ได้สองใบทีเดียวครับ ถ้ายัดดันให้สุด ลึกมาก เนื่องจากมันเป็นรถหน้ายาวท้ายสั้น ทางเข้าห้องเก็บสัมภาระมันจะแคบนิดนึงครับ ต้องมุด ขนาด ห้าร้อยสี่สิบห้า ลิตร เยอะแค่ไหน เอาเป็นว่าคนหุ่นอย่างผมเนี่ยสามารถเข้ามานอนในนี้ได้สองคนครับ แบบสบายๆนะ ยางอะไหล่ นี่ อยู่ข้างใต้ครับ เครื่องมือก็จะอยู่ตรงนี้นะ หลายคนที่เอาไปติดแก๊สก็เอาถังโดนัทมาใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็ชายรถคันนี้สภาพยังดีมาก ไม่มีผุเลย เนื่องจากว่ามันเป็นรถยุโรปนะครับ ตรงนี้จะเป็นป้ายไฟฉุกเฉิน แต่ว่ามันโดนถอดออกไปแล้วนะคันนี้ ถึงจะเป็นรถผู้บริหาร แต่สามารถขนของได้นะ ตัวเบาะ มันสามารถพับได้แบบ หกสิบสี่สิบ ครับ มีสวิตช์ตรงนี้ กด พับลง อืม อึ๊บ นี่ เพียงแต่พับเบาะในลักษณะนี้ เราก็จะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันสองร้อย ลิตรทีเดียว มันใหญ่ขนาดไหน เอาเป็นว่าผมลงมานอนได้ครับ ข้อดีข้อที่หนึ่ง ราคามือสองเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้คุ้มครับ นึกภาพตามนะ อย่างที่หนึ่งตัวถังเป็นตัวถังที่มีความแข็งแรงมาก เหล็กแตกต่างจากรถญี่ปุ่นโดยสิ้นเชิง อย่างที่สองเกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยครับ อย่างที่สามภายในห้องโดยสารที่ออกแบบมา นั่งได้ดีมาก อย่างที่สี่ เป็นรถบ้านๆที่คุณขับถึงสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยไม่ยากเย็น แค่นี้ก็น่าสนใจแล้วล่ะ ข้อที่สอง รูปทรงรูปโฉมจนถึงปัจจุบันนี้มันอายุยี่สิบขวบเข้าไปแล้วครับ แต่วิ่งไปไหนบนท้องถนนบอกได้เลยว่ายังไม่ดูเก่าถ้ารถคุณสภาพเนี้ยพอ ข้อที่สามเป็นรถช่วงล่างที่ดีมากๆการทรงตัวดี จากประสบการณ์ที่ขับเองครับยิ่งเร็วรถยิ่งแบนยิ่งติดพื้นเพราะว่าหลักอากาศพลศาสตร์เวลาที่เราวิ่งเร็วมากๆเนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยยิ่งแบนไปกับพื้นอีก อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบสำหรับรถตระกูลซาบก็คือ เวลาลมแรงปะทะด้านข้างลมตัดด้านข้างรถไม่มีอาการเป๋ครับอันนี้เป็นจุดจุดหนึ่งเลยที่หลายๆคนเวลาขับรถมาอยู่ดีๆปุ๊บโดนลมหอบแล้วหล่นข้างทางข้อที่สี่ ห้องโดยสารดีมากๆเบาะนั่งสบายครับหัวหมอนเนี่ยมันออกแบบมารองรับกับสรีระเราจริงๆอีกทั้งในเรื่องของความปลอดภัยด้วยไม่แปลกใจครับที่มันได้รับรางวัลความปลอดภัยเนี่ยถึงห้าปีซ้อนส่วน cockpit เองไม่ได้สวยหรูหรา ฟังก์ชันการใช้งานครบๆแต่ว่าองศาหรือว่าตำแหน่งที่มัน set up มาเนี่ยมันทำให้สะดวกต่อคนขับมากครับข้อที่ห้าอืม ใครจะเชื่อหรือไม่ก็ตามคันนี้สามารถใช้เป็นรถในชีวิตประจำวันได้ครับด้วยอัตราสิ้นเปลืองก็ดีค่า maintenance ที่ไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้ผมบอกเลยว่าคุณขับรถยุโรปได้คุณขับหนึ่งสองสี่ได้คุณซ่อม Saab ได้เลยอย่างเดียวที่ควรจะต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่อง Saab สำหรับผมก็คือเกี่ยวกับเรื่องอะไหล่ body เนี่ยแหละครับ ข้อเสีย ข้อที่หนึ่งศูนย์บริการครับตอนนี้ไม่มีแล้วต้องเข้าอู่เฉพาะทางเท่านั้นถ้าใครจะเล่นรถรุ่นนี้ อย่างแรกสุด คุณควรจะต้องหาอู่เฉพาะทางสำรองไว้อย่างน้อย สองถึงสาม อู่ อย่างที่ผมเคยบอกเลยนะครับ บังเอิญว่าผมโชคดีที่อู่เฉพาะทางเนี่ยมันห่างจากบ้านผมแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นเอง ผมเลยเล่น แต่สำหรับต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะลำบากใจหน่อยถ้าจะเล่น แต่ใจรักยังไงก็ได้ครับ ข้อที่สองอะไหล่บางตัวค่อนข้างหายากครับ แต่ราคาอะไหล่ต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างจากรถยุโรปโดยทั่วไป ถ้าเปรียบเทียบได้ง่ายก็คือรถในตระกูลสวีเดนด้วยกันอย่างเช่นวอลโว่ราคาอะไหล่ใกล้เคียงกันเลย บางตัวใช้ร่วมกันได้ ข้อที่สาม ข้อมูลหรือประวัติของรถตระกูลนี้ในบ้านเรามีน้อยมากครับ มีคนเล่นลึกจริงไหมมีครับ แต่ส่วนใหญ่ข้อมูลไม่ได้ถูกถ่ายทอดสู่สาธารณชนนะครับ หรือว่าลงในออนไลน์สักเท่าไหร่ มันเลยทำให้ในการค้นคว้าหรือหาข้อมูลในการที่จะเล่นรถรุ่นนี้มันเลยยากตามไปด้วย ข้อที่สี่ วัสดุครับ เนื่องจากว่ามันเป็นรถที่อยู่ในช่วงรอยต่อของความรุ่งเรืองเกี่ยวกับวัสดุรีไซเคิล ตัวนี้ก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ใช้ เพราะฉะนั้นวัสดุมันพอถึงจุดจุดหนึ่ง อายุงานนานๆเข้ากรอบแตกเสียหายได้ง่ายครับ คันนี้เองก็เป็นข้างนอกอาจจะดูดี แต่ภายในกรอบประตูขอบประตูแตกครับ ข้อที่ห้า วงเลี้ยวกว้างมากครับ ถ้าเทียบกับขนาดตัวรถเข้าไปด้วยแล้วเนี่ย เวลาใช้งานในเมืองค่อนข้างลำบาก ตัวผมเองจะกลับรถในซอยหมู่บ้าน ยังไม่พ้นเลยครับ ต้องสาวกันอยู่นั่นแหละ อาการประจำรุ่นต้องบอกว่า Saab เนี่ยเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ไม่ค่อยมีอาการประจำรุ่นครับ ส่วนใหญ่จะเสียตามสภาพ แต่อะไรที่เสียบ่อยๆมี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อที่หนึ่ง Air Flow ไม่ส่งสัญญาณ ไม่ทำงาน เปลี่ยนทำความสะอาด ลองดูก่อนครับ ข้อที่สอง เอ พี ซี วาล์วเสีย ข้อที่สาม เทอร์โบรั่ว แกนสึก ไม่มีกำลังอัด เท่าที่เคยคุยกับช่างมา ช่างบอกว่าส่วนใหญ่มันเป็นเพราะขาดการบำรุงหรือการดูแลรักษาครับ ข้อที่สี่ กล่องควบคุมเกียร์เสีย แต่ตัวเกียร์ต้องบอกว่ารุ่นนี้เกียร์ทนนะ เวลาอาการที่มันเกิดขึ้นก็จะมีอาการเกี่ยวกับเรื่องเกียร์นี่แหละ กระตุกบ้างอะไรบ้างเข้าไม่ไปบ้าง แล้วมันก็จะขึ้นไฟโชว์ให้เข้าไปที่ศูนย์บริการครับ ข้อที่ห้า ระบบแอร์ เป็นระบบแอร์รถยนต์แบบยุโรป แอร์คอมเพรสเซอร์ไม่ตัด ถ้าในบ้านเราที่นึกถึงกันออกง่ายๆก็คือเชฟโรเลตซาฟิร่าเป็นระบบแอร์แบบเดียวกันเลย ต้องหาร้านที่ช่างมีประสบการณ์และเข้าใจเกี่ยวกับระบบแอร์ของรถยุโรป ถึงจะโอเคครับ อัตราสิ้นเปลือง ในเมือง หกถึงเจ็ด กิโลลิตร นอกเมืองหรูหราหมาเห่ามาก สิบสองถึงสิบสาม กิโลลิตร โดยเฉลี่ยมันอยู่ เก้าถึงสิบ โลลิตร ทำไมผมถึงบอกว่ามันหรูหราหมาเห่า มองภาพตามนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์มีขนาด สองจุดสาม ลิตร มีเทอร์โบด้วยนะ แต่น้ำหนักตัวรถเนี่ยถึงตันครึ่งทีเดียว มันประหยัดได้ขนาดนี้ ผมว่าโอเคแล้วครับ คู่เปรียบเท่าที่นึกออก ตัวที่หนึ่ง Audi เอ หก ตัวที่สอง Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ตัวที่สาม บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบเก้า ตัวที่สี่ ตัว Volvo เก้าสี่ศูนย์ ตัวที่ห้า Lexus จี เอส ตัวที่หก Honda Legend และตัวที่เจ็ด ก็คือ Toyota Crown หรือบางคนอาจจะเอาไปเปรียบกับ Toyota Aristo ครับ ราคามือหนึ่งมือสอง อย่างที่บอกไปแล้ว ว่ามันเป็นรถหรูครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ สองล้านจนถึงสองล้านห้าแสนบาทในมือหนึ่ง แต่สำหรับมือสองนะตอนนี้ มันเริ่มต้นเบาๆแค่ประมาณ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาทครับ ไปสุดอยู่ที่ สองแสน Saab 95 ส่วนตัวผมมองว่ามันสามารถใช้เป็นรถในชีวิตประจำวันได้ครับ ตั้งแต่มันเสร็จมาเนี่ยและผมได้ลองใช้ลองขับ อัตราการสิ้นเปลืองผมยอมรับได้ ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงผมยอมรับได้ แต่คุณได้รถที่สมรรถนะดีมากๆ ในราคาที่ถูกสุดๆ ตามสเปคจากโรงงาน ตัวเทอร์โบเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดสี่ จนถึง หนึ่งจุดศูนย์ คันนี้ครับ ตอนนี้ set up ไปมากสุดแค่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด เอง ทำความเร็วได้สูงสุดตอนนี้เท่าที่ผมขับได้ ผมขับได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร นี่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ลองตัดสินใจกันดูแล้วกัน แต่ถ้าใครที่อยากใช้รถที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แรง ครอบครัวนั่งไปได้ ภายในห้องโดยสารกว้าง ผมบอกเลยว่า Saab ตอบโจทย์ครับ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ ซาบ แทบจะไม่ต้องบอกเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถนะ ช่วงล่างดีพวงมาลัยดี อัตราเร่งดี ดีทุกอย่างครับไม่ดีอย่างเดียวตอนนี้ไม่มีศูนย์บริการ ดูแลไม่ได้ ต้องอาศัยอู่เฉพาะ ส่วนตัว เป็นคนชอบรถรุ่นนี้อยู่แล้วไม่ใช่รุ่นนี้สิรถตระกูลของค่ายนี้เลย ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นแมงสาบก็ดีนะครับ เก้าพัน เก้าสิบสาม เก้าสิบห้า เก้าร้อย ทุกตัวมีชอบหมดครับแต่ตัวที่อยากได้จริงๆเนี่ยและยังไม่เคยไปถึงเลยก็คือตัวที่เป็นตัวสามประตูนะ อยากได้มาก มันเป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ครับสำหรับ เก้าสิบห้า เนี่ย ปียังไม่ถือว่าลึกไปนักถ้าเรามองในรถอื่นรถในค่ายญี่ปุ่น ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งรถ มันดู ว่า เรียบติดพื้นแต่ในความเป็นจริงเนี่ยใต้ท้องรถสูงมาก น่าเล่นน่ะ ลองตัดสินใจกันดูครับใครที่ชอบรถแปลก อ่าเปอร์โยก็อาจจะยังมี ก็มีจุดเด่นในจุดบางส่วนแต่ว่าในเรื่องความเร็วเรื่องตีนต้นยังไม่มีแต่อย่างคันนี้ เนี่ยครับ กดเป็นมาฮะทุกอย่างมีหมด ลองตัดสินใจกันดูครับ